One shot one kill หนึ่งนัดหนึ่งชีวิต น่าจะเป็นคำขวัญยอดนิยมสำหรับเหล่าสไนเปอร์ที่ทุกท่านต่างเคยได้ยิน ความสามารถในการลอบเร้นและสังหารศัตรูจากระยะไกลด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวนั้น แต่ในโลกของบีบีกันนั้นมันช่างแตกต่าง เสียใจด้วยนะครับที่ผมต้องพูดเช่นนั้นทำลายภาพฝันของใครหลายคน การจะทำให้บีบีกันของเรานั้นทำได้ขนาด one shot one kill นั้น ตามภาพมโนในหัวอาจจะต้องหมดเงินเป็นหมื่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ skill ของผู้เล่นด้วยเช่นกัน ซึ่งผมเองมองว่าสัดส่วนของฝีมือนั้นต้องใช้ถึง 80% และปืนเพียงแค่ 20%เลยก็ว่าได้ ไม่ใช่ว่าสไนเปอร์จะเล่นในสนามได้ง่ายๆ แบบยิงเป้านิ่งหรือยิงขวดที่บ้าน ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะเอาประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเล่นบีบีกันสไนในสนามมาเล่าสู่กันฟัง รวมถึงแนวทางการเลือกซื้อปืน การเลือกแต่งปืนสไนเราให้มีความสามารถในการเล่นในสนามได้อย่างสนุก อย่างแรกเลยผมอยากให้ทุกคนลืมภาพในหัวก่อนที่บอกว่าสไนนั้นคือผู้เล่นที่อยู่ในแนวหลัง หลบเนียนๆยิงไกลๆและยิงแม่นๆไปได้เลยนะครับผม ลบภาพในหัวนั้นออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่าบีบีกันนั้นแม้แต่ปืนสไนก็ไม่ได้ว่าจะยิงไกลหรือยิงแม่นมากมายไปกว่าปืนไฟฟ้าเลย ต่างกันไม่มาก เว้นแต่ว่าปืนนั้นจะถูกแต่งมาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม แถมยังยิงได้ช้ากว่าพวกปืนไฟฟ้าอีก กว่าจะเล็ง มอง scope ยิงหนึ่งนัด ขึ้นลำทุกครั้ง เรียกว่าเสียเวลามากนะครับ มีสิทธิ์โดนยิงสวน 3-4 นัดคืนมาแน่นอน ดังนั้นผมอยากจะให้มองว่าสไนเปอร์ก็ไม่ต่างจากปืนไฟฟ้าทั่วไป สามารถวิ่งขึ้นไปเล่นแนวกลางหรือแนวหน้าได้ ขอแค่รักษาระยะยิงตามกฎสนาม แต่ถ้าปืนแรงเท่าปืนไฟฟ้าก็ไม่มีปัญหานะครับ หลังจากที่ฟังผมพูดคร่าวๆประมาณนี้ยังมีใครไม่เปลี่ยนใจยังอยากเล่นสไนอยู่บ้างครับผม ถ้างั้นเรามาดูกันว่าถ้าจะซื้อปืนสไนเปอร์มาเล่นนั้นเราต้องพบเจออะไรบ้าง เพื่อที่เป็นการเตรียมตัวและเตรียมตังค์แต่เนิ่นๆนั่นเอง ปัญหาที่พบเจอบ่อยๆของปืนสไนเปอร์เดิมๆ จากประสบการณ์ที่เล่นมาปัญหาที่พบบ่อยประการแรกนั้นคือ 1. ลูกสูบติดตอนขึ้นลำ ไม่ว่าจะเป็นตอนดึงหรือตอนดันกลับ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาที่พบบ่อยมากเกือบจะทุกกระบอกเลยนะครับ สาเหตุหลักมักมาจากลูกสูบเดิมๆที่ติดมากับปืนนั้นเป็นลูกสูบที่ไม่มีแหวน super lean ป้องกันการเสียดสีกับกระบอกสูบ ซึ่งเวลาเราผลักคันรั้งกลับบริเวณปลายด้านบนของลูกสูบมักจะยกตัวขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากแรงโมเมนต์ของ shear lock ด้านหลังทำให้ลูกสูบขูดกับกระบอกสูบจนเป็นรอย ส่งผลให้ไม่สามารถดันคันรั้งกลับได้ 2. ลูกสูบไม่ล็อก ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นกับปืนในสมัยก่อนๆ ซึ่งมีสาเหตุมาจาก shear lock สึกเนื่องจากเป็นโลหะเนื้อนิ่ม หรือท้ายลูกสูบนั้นสึกเนื่องจากเป็นพลาสติก แต่ปืนในสมัยนี้อะไหล่ทั้งสองชิ้นมักถูกอัปเดตมาจากโรงงานแล้ว แต่จะใช้ได้นานแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับเนื้อวัสดุด้วย และสาเหตุที่เกี่ยวข้องกันอีกอย่างนั้นคือสปริงแข็งเกินไป โดยหลายคนมักอยากได้ปืนแรงๆ คิดว่าทำให้ปืนนั้นจะยิงได้ไกลขึ้น ซึ่งก็จริงนะครับผม แต่ดันไม่ได้คำนึงถึงโหลดภาระที่ shear กระดกและ shear lock ต้องรับเพิ่ม จึงส่งผลให้ชิ้นส่วนเหล่านี้สึกไวและพังในที่สุด ยิงเบี้ยว ยิงโค้ง หลายคนที่สนใจในกีฬาบีบีกันสไนเปอร์นั้น มักคิดว่าปืนสไนเปอร์ชักยิงต้องมีความแม่นยำชนิดที่ว่าเล็งไหนเข้านั่น แต่ผมอยากจะให้ทำความเข้าใจใหม่สไนเปอร์ชักยิงเองก็ไม่ได้แม่นยำไปกว่าปืนไฟฟ้ารุ่นอื่นๆเลย ถ้าพูดกันถึงปืนเดิมๆนะครับผม แต่ถ้าแต่งแล้วนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมบอกไว้เลยนะครับผมว่าปืนเดิมๆสไนเปอร์ชักยิงนั้นสู้ปืนไฟฟ้าไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ ยังไงก็แพ้ ต้องอาศัย skill หรือทักษะของผู้เล่นมากระดับหนึ่ง ชักยิงได้ทีละนัดเสียเวลาขึ้นลำและต้องเล็งใหม่ทุกครั้ง เทียบกับปืนไฟฟ้าเล็งแล้วยิงกดย้ำๆกดได้เรื่อยๆ หรือจะกด auto สู้เลยก็ได้ ถ้ายิงดวลกันนี่บอกเลยครับผมว่าสไนนั้นสู้ยากมาก กลับมาที่เรื่องของเรานะครับตามที่พูดไว้เรื่องปัญหาการยิงเบี้ยวและยิงโค้ง จึงถือว่าเป็นเรื่องปกติของปืนบีบีกันเดิมๆ แต่มันก็น่าหงุดหงิดเพราะว่าปืนสไนนั้นชักยิงทีละนัด มันจึงสังเกตได้ง่ายเพราะเราต้องโฟกัสในทุกๆนัดที่เรายิงออกไป แต่ยังไงซะก็ต้องทำใจไว้นะครับผมปืนเดิมๆก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าใครได้ปืนเดิมๆแล้วแม่นนั้นก็ถือว่าเป็นโชคเลยทีเดียว จากปัญหาของปืนสไนเปอร์เดิมๆที่ผมกล่าวมาในข้างต้นนั้น นั่นถือเป็นเรื่องปกติที่แทบทุกคนจะต้องเจอมานะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้อย่างแน่นอน ด้วยการเปลี่ยนอะไหล่ภายในให้ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น ซึ่งผมเองขอแยกเป็นหัวข้อการแต่งปืนออกเป็น 2 หัวข้อนะครับผมนั่นคืออะไหล่ที่ควรเปลี่ยน ซึ่งทำให้ปืนนั้นเล่นได้ยาวๆ กับอะไหล่เพิ่มเติม ซึ่งทำให้ปืนนั้นแม่นขึ้น ยิงไกลขึ้น หรือสวยงามขึ้น ดังนั้นเรามาเริ่มต้นกับวิธีการแก้ปัญหาปืนเดิมๆที่เกิดขึ้นกันก่อน กับหัวข้ออะไหล่ที่ควรเปลี่ยน อะไหล่ที่ควรเปลี่ยน คืออะไหล่ที่ทำให้ปืนสามารถเล่นได้ต่อไปเท่านั้น โดยผมจะไม่พูดถึงเรื่องความแรงหรือความแม่นยำนะครับผม ซึ่งอะไหล่ชิ้นแรกที่ควรเปลี่ยนนั้นคือ 1. ลูกสูบ ลูกสูบคืออะไหล่ชิ้นแรกที่ผมแนะนำให้รีบเปลี่ยนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ หลังจากซื้อปืนมา เปลี่ยนทันทีที่ซื้อปืนได้เลยยิ่งดีนะครับ ซึ่งลูกสูบใหม่ที่ผมแนะนำในที่นี้คือลูกสูบที่มี super lean ป้องกันการขูดของกระบอกสูบ ซึ่งสามารถแก้ปัญหาลูกสูบติดตอนขึ้นลำ ดึงคันรั้งกลับไม่ได้ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ ลูกสูบในปืนเดิมๆเมื่อก่อนนั้นเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งซึ่งมักจะมีปัญหาท้ายลูกสูบสึก จึงล็อกขึ้นลำไม่ได้ ต่อมาทางโรงงานจึงออกรุ่นอัปเดตในปืนเดิมๆเปลี่ยนลูกสูบเป็นอลูมิเนียม จึงหมดปัญหาเรื่องท้ายลูกสูบสึก แต่ดันได้ปัญหาใหม่ตามที่บอกก็คือกระบอกสูบโดนขูดเป็นรอย เพราะลูกสูบไม่มีแหวนรอง super lean ดังนั้นผมจึงแนะนำอย่างที่สุดให้รีบเปลี่ยนก่อนที่ปัญหาฝืดๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่รีบแก้ไขจะส่งผลให้กระบอกสูบเป็นรอย ดังนั้นผมจึงแนะนำให้เปลี่ยนลูกสูบก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ โดยเลือกลูกสูบที่มีบ่ารอง super lean ลื่นๆ ป้องกันผิวด้านในกระบอกสูบ และยังประคองให้ลูกสูบวิ่งนิ่งๆในกระบอกสูบได้ด้วยเช่นกัน ราคาลูกสูบลักษณะดังกล่าวนี้มีตั้งแต่ 600 บาทจนถึง 2,000 3,000 แล้วแต่ยี่ห้อ 2. กระบอกสูบ กระบอกสูบเป็นอะไหล่ชิ้นต่อไปที่ผมแนะนำจะให้เปลี่ยน ส่วนกระบอกสูบที่ควรเปลี่ยนนั้นควรเป็นกระบอกสูบที่กลึงเป็นชิ้นเดียว หรือมีการย้ำหมุดอย่างแข็งแรง ใช้เนื้อวัสดุแข็งแกร่งทนทาน โดยอาจมีคุณสมบัติเพิ่มเติมเช่น กระบอกสูบผิวลื่น น้ำหนักเบา ส่วนราคาของกระบอกสูบลักษณะดังกล่าวนั้นมีตั้งแต่ 1,000 บาท 2,000 บาท เป็นต้นไป
Never existed.
3. ชุดยิง ชุดยิงในปืนสไนเปอร์นั้นจำเป็นต้องมีความแข็งแรงทนทานในระดับหนึ่ง เนื่องจากชุดยิงนั้นต้องคอยรับโหลดสปริงมากและนานก่อนยิง ชุดยิงของสไนเปอร์ชักยิงในสมัยนี้เรียกว่าถูกอัปเดตมาแล้วในระดับหนึ่งจากโรงงาน จึงแทบไม่ต้องปรับปรุงอะไรเลย แต่ก็ไม่ใช่ทุกยี่ห้อทุกรุ่นที่จะเป็นแบบนั้น บางค่ายชุดยิงยังเป็นโลหะผสมเนื้อนิ่มอยู่ ปัญหาที่เจอในปืนที่ชุดยิงเสียนั้น เช่น ขึ้นลำแล้วล็อกไม่อยู่ลูกสูบดีดกลับทันที นั่นอาจเป็นเพราะท้ายลูกสูบสึก หรือ shear lock สึกก็เป็นไปได้ กดไกแล้วลูกสูบไม่วิ่ง ปืนยิงไม่ออก อาจเป็นเพราะสปริงไกปืนขาดก็เป็นได้ ชุดยิงที่ผมแนะนำนั้นควรทำจากเหล็กชุบแข็ง โดยเฉพาะในส่วนที่รับแรงโดยตรงจากสปริง เช่น shear lock เชียร์กระดกเป็นต้น หลักๆ ชุดยิงที่ผมเห็นทั่วไปนั้นแบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ชุดยิง 45 องศา และชุดยิง 90 องศา ซึ่งทั้งสองแตกต่างกันเพียงแค่องศาการล็อกลูกสูบของ shear lock เท่านั้น โดยปืนสไนชักยิงแต่ละรุ่นแต่ละโมเดลนั้นจะมีรูปทรงการดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นก่อนเลือกซื้ออะไหล่ชุดยิงควรเช็ครุ่นปืนของเราให้ดี อะไหล่คร่าวๆที่ต้องเปลี่ยนเพื่อทำให้ปืนเราแข็งแรงและปลอดภัยนั้นก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเองนั้นได้เล่าจากประสบการณ์โดยตรงของผมและของคนอื่นที่พบเจอมาร่วมด้วย คราวนี้เมื่อปืนสไนของเราแข็งแกร่งทนทานและไม่พังง่ายๆแล้ว เรามาดูกันต่อว่าจะทำอย่างไรให้ปืนของเรายิงได้แม่นๆขึ้น ในหัวข้อ
For Mother Russia.
อัปเกรดประสิทธิภาพปืน การอัปเกรดประสิทธิภาพของปืนในหัวข้อนี้ผมจะขอพูดคร่าวๆไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อย่อยนั่นคือ การแต่งแรงกับการแต่งแม่น การแต่งแรง หลายคนเชื่อว่าปืนสไนชักยิงในกีฬาบีบีกันที่ดีนั้นควรยิงได้ไกลๆเช่นเดียวกับในปืนจริง หรือคิดง่ายๆว่าถ้าอยากยิงไกลๆก็ต้องแต่งปืนให้ยิงได้แรงๆ ซึ่งผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้พูดทำความเข้าใจใหม่ว่า ระยะการยิงใกล้หรือยิงไกลนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแรงเสมอไปนะครับ บางกระบอกนั้นแรง 360 FPS แต่ยิงได้ไกลกว่าปืน 450 ด้วยซ้ำ การจะยิงไกลหรือไม่ไกลนั้นมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างมาก เช่น ปริมาณลม ชุดฮอป ลูกที่ใช้ ขนาดและความยาวของท่อใน ความแรงเองก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งในนั้นเช่นกัน แต่ในเมื่อหัวข้อนี้เราพูดถึงเรื่องการแต่งแรงก็ต้องมาพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน เริ่มด้วยวิธีการเพิ่มความแรงให้กับปืนสไนเปอร์ซึ่งมีวิธีหลากหลายมาก วิธีที่เห็นได้ชัดที่สุดคือการเพิ่มความแข็งของสปริง ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและเห็นผลต่อความแรงของปืนชัดที่สุด แต่สิ่งที่ผู้เล่นใหม่หลายคนลืมคำนึงถึงก็คือภาระโหลดที่อะไหล่ชิ้นส่วนอื่นต้องรับเพิ่ม สปริงที่แข็งเกินไปอาจทำให้ท้ายลูกสูบหรืออะไหล่ชุดยิงสึกไวหรือพังได้ ปืนน้อยๆของเราอาจจะอยู่กับเราได้ไม่นานเท่าที่ควร ไหนจะแรงแขนที่เราต้องใช้ในการชักขึ้นลำอีก ขึ้นลำช้าขึ้นลำไม่ทันลองนึกภาพดูนะครับผมยิงสวนกันนี่เรียกว่าหน้าหงายเงิบเลยทีเดียว ดังนั้นวิธีการเพิ่มความแรงโดยเปลี่ยนสปริงนั้นผมแนะนำให้เปลี่ยนอะไหล่ภายในอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อยซะก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนสปริงทีหลัง วิธีการต่อมาที่สามารถเพิ่มความแรงของปืนได้นั่นคือการซีลลม ซึ่งมีทั้งการพันด้วยเทปพันท่อน้ำตามจุดต่างๆที่มีโอกาสรั่วของลม เช่นบริเวณเกลียวปาก nozzle บริเวณขอบรอบๆยาง hop เป็นต้น ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและราคาถูกที่สุด หรืออาจจะเปลี่ยนอะไหล่ภายในปืนที่มีผลต่อระบบลมก็ได้ เช่น เปลี่ยนหัวลูกสูบ ยาง O-ring เปลี่ยนยาง hop เป็นต้น หรืออาจจะทำทั้งสองวิธีการร่วมกันเลยก็ได้ จากวิธีการทั้งสองที่กล่าวมาในข้างต้นนี้ การเปลี่ยนสปริง การซีลลม จะส่งผลโดยตรงต่อความแรงของปืนชักยิงได้ หากใครสนใจที่จะเพิ่มความแรงสามารถทดลองวิธีการดังกล่าวได้ แต่ก็ต้องพิจารณาถึงผลข้างเคียงให้ดีด้วยเช่นกัน ถ้าเพิ่มสปริง ปืนคุณจะต้องรับโหลดภาระมากขึ้น อะไหล่ภายในที่เกี่ยวข้องจะสึกไว ถ้าซีลลมด้วยการเปลี่ยนอะไหล่ต้องมั่นใจว่าทำถูกต้องและถูกจุด ไม่เช่นนั้นอาจกระทบต่อประสิทธิภาพด้านอื่นๆ 2. การแต่งแม่น One Shot One Kill น่าจะเป็นคำขวัญประจำใจมากที่สุดของบรรดาเหล่าสไนเปอร์ ซึ่งแน่นอนว่าปืนสไนเปอร์นั้นจำเป็นต้องมีความแม่นยำมากที่สุด เพื่อให้สามารถเล่นได้อย่างสนุกสมกับการเป็นสไน การแต่งแม่นนั้นถือเป็นสาเหตุหลักๆของผู้เล่นหลายคน และวิธีการแต่งแม่นนั้นก็มีมากมายทั้งแบบราคาประหยัดลากยาวจนถึงหมดเป็นหมื่นเป็นแสน โดยผมจะเริ่มจากวิธีการง่ายๆก่อน นั่นคือ การซีลลม ซึ่งนอกจากจะช่วยทำให้ปืนแรงขึ้นแล้ว การซีลลมยังมีส่วนช่วยทำให้ปืนยิงแม่นขึ้นอีกด้วยทำให้ลมที่ออกจากปืนในแต่ละนัดนั้นมีความสม่ำเสมอ ไม่มีการรั่วไหลของลมตามจุดต่างๆของปืน ส่วนวิธีการซีลลมนั้นก็ตามที่กล่าวมาในข้อข้างต้นนะครับผม วิธีการต่อมานั้นแสนประหยัดก็คือการประคองท่อในนะครับ วิธีการนี้หลายคนอาจจะมองข้ามไป การประคองท่อในนั้นถือมีความสำคัญโคตรๆเลยก็ว่าได้ มันช่วยให้ท่อในของปืนแนบสนิทไปกับท่อนอกไม่เกิดการสั่นตอนที่เราลั่นไกออกไป ซึ่งจริงๆแล้วในปืนใหม่สมัยนี้ก็มีการใส่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมเป็นบูทประคองท่อใน 1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้น แต่บางครั้งมันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับผม บางอันก็เล็กเกินไปไม่พอดีกับท่อ วิธีการทำประคองท่อในนั้นก็มีตั้งแต่วิธีการทำ DIY ราคาถูกๆ เช่นการนำรองเท้าฟองน้ำแข็งตาดาวเทียมมาตัดใส่สัก 3-4 ชิ้น เอาให้ฟิตๆไปเลยหรือจะหาซื้อแบบสำเร็จรูปตามร้านค้าก็ได้ ในส่วนปืนของผมนั้นเป็นงาน DIY ราคารองเท้าไม่ถึง100ใช้แค่ข้างเดียว ยังไม่ถึงครึ่งรองเท้าซะด้วยซ้ำเหลืออีกข้างหนึ่งเต็มๆให้ใส่เข้าห้องน้ำได้อีกด้วย หรือจะขโมยรองเท้าเก่าๆของอาม่าข้างบ้านก็ได้นะครับผมขอแค่ข้างเดียวก็พอ 3. การแต่งท่อรีดหรือท่อยาว ท่อรีดคือหนึ่งในของแต่งที่เกือบทุกคนที่เล่นบีบีกันนั้นล้วนต้องการ ท่อรีดนั้นช่วยให้ปืนของเราแม่นขึ้นมากๆ เพราะว่าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อในเล็กลง จึงบีบขอบเขตวิถีของลูกกระสุนให้แคบลง จึงทำให้ลูกที่ยิงออกไปนั้นแม่นขึ้น โดยท่อรีดนั้นมีขนาดมากมายให้เลือกตั้งแต่ 6.04 6.03 จนถึง 6.01 มิลลิเมตรส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อและขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลาง ยิ่งท่อแคบยิ่งแพง ในส่วนของความยาวท่อในนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยทำให้ปืนเรายิงได้แม่นขึ้นเช่นกัน ยิ่งท่อในยาวก็ยิ่งยิงแม่นขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องสัมพันธ์กับปริมาณลมของกระบอกสูบด้วย ไม่ใช่ว่าท่อยาว 700-800 มิลลิเมตรแล้วปืนจะแม่น ถ้าปริมาณลมไม่พอขับลูกพ้นลำกล้อง ผลก็จะออกมาตรงข้ามนั่นก็คือเละ เรียกว่ายิงเหี้ยเลยนั่นเองขนาดความยาวของท่อในนั้นมีให้เลือกมากมาย โดยมักจะเป็นค่าตามโมเดลของปืนต่างๆ เช่น 610 มิลลิเมตร 509 มิลลิเมตร เป็นต้น ส่วนราคาก็ตามยี่ห้อและความยาวของท่อ ยิ่งยาวก็ยิ่งแพง และถ้ายิ่งท่อแคบมากๆ บวกความยาวมากๆ ก็จะยิ่งแพง combo เข้าไปใหญ่ ราคาแพงไปอีก อาจจะถึงเส้นละ 5,000 ถึง 6,000 เลยก็เป็นไปได้ 4. ชุด hop และยาง hop ชุด hop และยาง hop เป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่มีผลต่อความแม่นยำมาก ชุด hop นั้นช่วยได้ทั้งในส่วนของการซีลลม ตำแหน่งการป้อนลูก การปั่นลูก ระยะการยิง เรียกได้ว่าเป็นของดีที่ควรเปลี่ยนเลยก็ว่าได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางครั้งการใช้ของเดิมๆก็อาจจะดีอยู่แล้ว ซึ่งไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหากงบประมาณไม่พอ เพราะชุด hop แต่งบางตัวนั้นก็เรียกว่าแพงจริงอะไรจริง แพงโคตรๆแบบที่ว่าสามารถซื้อปืนได้อีกกระบอกหนึ่ง หรืออาจจะเลือกเปลี่ยนเฉพาะยาง hop ก่อนก็ได้ แล้วค่อยเปลี่ยนชุด hop ทีหลัง ข้อควรระวังในการเลือกซื้อชุด hop ก็คือตรวจสอบให้ดีว่าปืนเราใส่ชุด hop นั้นได้ และสามารถใช้กับท่อในที่เรามีอยู่อย่างถูกต้อง เพราะบางยี่ห้อบางรุ่นชุด hop สไนเปอร์นั้นแต่ใช้กับท่อในไฟฟ้าก็มี ต้องเช็คให้ดีก่อนที่จะเลือกซื้อนะครับ
To infinity and beyond!
ไหนๆก็พูดถึงของแต่งภายในแล้ว ผมขอรวดพูดถึงของแต่งภายนอกด้วยเลยกับหัวข้อ อัปเกรดความสวยงาม ในปืนสไนเปอร์ชักยิงนั้นของแต่งภายนอกเรียกได้ว่าไม่ค่อยจะมีอะไรเลย เนื่องด้วยตัวปืนเองนั้นไม่ได้มีรางเยอะแยะหรือติดอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรได้ เว้นแต่ว่าจะเป็นทรงโมเดิร์นสมัยใหม่ แต่โดยส่วนมากแล้วก็นิยมทรงคลาสสิกกันมากกว่า เนื่องจากตัวปืนเองนั้นไม่ได้มีรางเยอะแยะหรือรางติดอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไร ดังนั้นสิ่งที่ช่วยเพิ่มเติมความสวยงามให้กับปืนของเราตามสไตล์ที่เราชอบนั้น เช่น 1. scope อุปกรณ์ช่วยเล็งเพียงหนึ่งเดียวที่ทำให้สไนของเรานั้นแตกต่างและดูดี ซึ่ง scope สไนนั้นมีให้เลือกหลากหลายขนาดทั้งหน้า 32 มิลลิเมตร 40 มิลลิเมตร 50 มิลลิเมตร รูปทรงเส้นเล็ง มีไฟไม่มีไฟ รวมทั้งขาจับ scope ซึ่งส่วนตัวของผมนั้น scope ช่วยให้ปืนเราดูดีดูสวยได้จริงๆ แต่ทั้งนี้ก็ต้องคำนึงถึงงบประมาณด้วยเช่นกัน เพราะ scope เองราคาก็ไม่ได้ถูกๆเลย ราคาตั้งแต่หลัก 800 บาทจนถึงหมื่นเลยก็มีถ้างบถึงก็เลือกซื้อได้ตามใจชอบนะครับผม แต่ถ้าไม่ซีเรียสผมแนะนำให้ใช้ scope แถมมาก็ได้ ขอแค่มันปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ก็เป็นพอ 2. ท่อนอก หลังๆมานี้ของแต่งท่อนอกลายแปลกๆออกมาเยอะมากจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของทางเลือกให้สำหรับผู้เล่นไปเลย มีตั้งแต่แต่งมาจากโรงงาน ยันของแต่งเลือกซื้อเอง หนักบ้างเบาบ้าง สั้นบ้างยาวบ้าง แล้วแต่คนชอบนะครับผม 3. คันล้างและพานท้าย เดี๋ยวนี้คันล้างมีรูปทรงแปลกๆ บางอันดูตลก บางอันดูสวย บางอันดูเท่นะครับผม ก็คือคร่าวๆนะครับผมจะข้ามในหัวข้อคันล้างไปเลยนะครับ ในส่วนของตัวปืนหรือพานท้ายนั้นต้องบอกก่อนว่าปืนบางรุ่นนั้นออกแบบมาให้เปลี่ยนพานท้ายนู่นนี่นั่นได้เยอะมาก รวมถึงการเปลี่ยนโครงปืนทั้งชิ้นเลยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมชอบแบบไหนก็เลือกเอาแบบนั้นได้เลยนะครับ 4. การพ่นสีและลายอื่นๆ การพ่นสีและลายอื่นๆ บลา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 อันนี้ไม่พูดเยอะนะครับผม อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์และฝีมือของแต่ละคนนะครับผมแนะนำว่าให้พ่นโลดเลยนะครับ เอาที่สบายใจครับ และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็คือข้อเสนอแนะมือใหม่ที่กำลังสนใจในการเริ่มต้นเล่นกีฬาบีบีกันสไนเปอร์นะครับ ข้อมูลส่วนมากในที่นี้มาจากประสบการณ์โดยตรงและความเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ยังไงก็ศึกษาเพิ่มเติมสามารถสอบถามจากคนรอบข้างก่อนตัดสินใจซื้อสไนมาเล่น และผมขอออกความเห็นย้ำตรงนี้จากคลิปที่แล้วอีกครั้งนะครับ ก็คือไม่ควรซื้อสไนเปอร์มาเป็นกระบอกแรก ซื้อปืนไฟฟ้ากระบอกแรกเล่นจะสนุกกว่านะครับผม กระบอกที่ 2 ค่อยเป็นสไนจะดีกว่า สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน และตามเคยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
This place is one big propaganda effort. With the Orchidia. Now then, how best to deal with this one.